โว้ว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  <laughs> อย่าทำสีหน้าอย่างนั้นสิครับ มันทำให้ผมใจคอไม่ดีเลยนะครับ <sighs> อย่าให้ผมต้องทำอะไรโรคจิตอย่างการเซฟภาพนี้เอาไว้ดูก่อนนอนเลยนะครับ มันจะมีอะไรตอบโจทย์วีบขี้แพ้ได้ดีไปกว่าสาวลืมแว่นอีกล่ะครับเนี่ย นี่มันอนิเมะสำหรับคนขี้ซิมโดยเฉพาะนะครับ คุณดูสิ แค่2ตอนก็ได้ไปเดทเดินจับมือกันแล้วอะ มันจะรีบไปไหนครับ ถ้ามิเอะจังไม่ได้คิดอะไรเนี่ยผมคงต้องตั้งคำถามนะครับว่าเธอถูกเลี้ยงดูและเติบโตมาแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการทำตัววอลแวร์ใกล้ชิดกัน ไปข้างนอกก็ต้องชวนกันออกมาเนี่ย นั่งคาเฟ่กัน2ต่อ2เดินกลับบ้านด้วยกัน และการลืมแว่นทุกวันเนี่ยผมก็ชักเป็นห่วงแล้วว่าความสัมพันธ์ครอบครัวของมิเอะจังเนี่ยที่บ้านไม่ใส่ใจหน่อยหรอครับ เกิดเดินหกล้มหัวขมำขึ้นมาจะทำยังไงครับเนี่ย แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ เธอก็เป็นสาวแว่นที่มีเสน่ห์มากๆ อีกคนหนึ่งเลยนะครับ คุณดูสิ คุณดูสิครับ คุณดู เธอน่ารักตอนเธอลืมแว่นน่ะ ไม่ว่าจะมุมไหนเนี่ย คือแบบมันเหมือนเราได้แอบมองเธออยู่ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ <sighs> เนี่ยคุณดูในตาคู่นั้นสิ ยิ่งเวลาเธอทำตาขวางนะ มันยิ่งน่ารักอะ แล้วก็ชอบมาทำตัวไร้เดียงสาเวลาใกล้ชิดเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าไปมโนต่อนะครับว่าถ้าเธอไปกับหนุ่มฮอตในห้องแล้วเนี่ย เราจะสะเทือนใจแค่ไหนนะครับ แต่ผมก็มีปัญหากับเรื่องนี้นะครับว่าทำไมชอบใช้มุมกล้องแบบ Ant Eyes View คือถ่ายช้อนจากข้างล่างด้วยอะมันทำไมอะ คือจะให้ผมส่องกระโปรงทุกคนเลยเหรอครับ ถ้าเป็นของมิเอะจังอันนี้ผมจะชื่นชมนะครับ แต่บางทีมันก็ใช้แบบผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีเหตุผลหรือมีความหมายใดๆกับการใช้มุมกล้องแบบนี้ด้วย เพราะบางทีมันก็ออกโทน horror ไปเลยนะครับ หรือไม่ผมก็เวียนหัวไปก่อนนี่แหละ ก็อันนี้ก็ขอติงเอาไว้เล็กน้อยละกันนะครับ แต่ไม่ว่ายังไง สาวลืมแว่นก็ตอบโจทย์วีบขี้แพ้โรคจิตจีบสาวไม่เป็นอย่างผมได้ดีมากครับ